มาดูสภาพวันนี้ค่ะ น้ำท่วมจ้าชลบุรีหมู่บ้านพงเจริญซอย 9 นะคะ
มาเบาๆนะคะน้ำเข้าบ้านหมดแล้ว
ร้านยายนิดน้ำท่วมจ้า
เฟอร์นิเจอร์ไม่รู้จะยกไงมันตัวใหญ่อะ โซฟาหนูอะ
โซฟาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปช่วยยกก็ได้มาที่นี่
มันไม่มีที่ยกไปค่ะ ต้องปล่อยแล้ว น้ำกระเพื่อมเข้ามาทีนู่น
ขับเบาๆนะคะน้ำเข้าบ้าน
ยันนู่นเลย
กระทะไฟฟ้าหม้อไหปลาร้าแตกหมดแล้ว
โซฟาพังหมดแล้ว
เห็นใจคนน้ำท่วมหน่อยนะคะ
ให้ภาพบรรยายนะคะทุกคนว่าหนักหรือเบาแค่ไหนก็ให้ภาพบรรยายเอาค่ะ
ขับกันไม่เห็นใจคนน้ำท่วมเลยอ่ะ
หมด ยิ่งคันใหญ่ยิ่งแบบวิ่ง
แบบว่าน้ำกระจายเข้าบ้านเลยอ่ะ รอดไหมรอดไหม ไปเลย
หมดกัน ทำไงอ่ะทีนี้ โอ้ยวิ่งเบาๆหน่อย โอ้ยหมดบ้านฉันหมด
ครับ ดันไปกับอยู่นะคะดันไปกับอยู่เพราะน้ำเวลารถเรียนน้ำจะกระเพียบเขามาในบ้านเลยค่ะ เปิดประตูออกไปก็คือ เรียบร้อย สุดทางนี้ เด็กน้อยเล่นน้ำม่วนเสย พาไปเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำ จากน้ำยังบ่สนหรอกค่ะ
สภาพก็อย่างที่ทุกคนเห็นนี่แหละค่ะ บ้านยายนิด ตกตั้งแต่เมื่อคืนตี 2นะคะ แต่เมื่อคืนนี้น้ำยังไม่เข้าค่ะ เพราะว่าไม่มีรถวิ่งนะคะ พอตื่นเช้ามารถคนเริ่มออกทำงาน รถเริ่มวิ่ง น้ำก็เข้ามาในบ้านเลยค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้ยายนิดแหน่เด้อ มาตักน้ำซอยแหน่เด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ได้เนาะจ้ะ ชลบุรีน้ำท่วม รอบนี้รอบที่สองนะคะ ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่ในร้าน ในบ้านหลังนี้ มาเปิดร้านนวดอยู่บ้านหลังนี้ ก็คือรอบนี้ท่วมเป็นรอบที่สอง แต่รอบนี้กับรอบที่แล้วก็หนักพอๆ กันเนาะค่ะ ของปีก่อนเนาะจ้ะ ที่น้ำท่วม เราหากระสอบทรายเตรียมไม่ทันนะคะ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้กันเด้อ ยายนิดก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เจอน้ำท่วมหนักๆ กว่ายายนิดที่อยู่ต่างจังหวัด อยู่ทางภาคเหนือ หรือว่าทางหนองคายก็คือกันเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อเพื่อนๆ สู้กันต่อไปจ้า นี่ล่ะจ้าสภาพโซฟายายนิดก็คือสิใช้เวลาหลายมื้อเติบอยู่ดอก ซั่วสิเหม็น เซาเหม็นกลิ่นอับเนาะจ้ะ เพราะว่าน้ำก็จะมีเข้ามาในบ้าน ก็จะเป็นมีน้ำมีกลิ่นเน่า น้ำมากับขยะด้วยนะคะ เมื่อยแทนบ่หมู่เจ้าว่า มาตักน้ำซอยแหน่เด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ละแวกนี้ อยู่ใกล้ๆ ชลบุรีก็ได้ รถวิ่งผ่านบาดใดน้ำก็เข้ามา ทะลักเข้ามาบัดนั้นล่ะจ้า เป็นกำลังใจให้ยายนิดแหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ ถามว่าเมื่อยแฮงบ่ ก็สู้ไหวจ้า พอสู้ไหวอยู่จ้า ก็ทางอื่นเพิ่นหนักกว่าเฮาเนาะจ้า ทางอื่นเพิ่นหนักกว่าเฮา แต่ของเฮานี่คือแบบนานๆ จะเจอทีหนึ่งเนาะค่ะ ก็บ่ได้หลายนักหนาปานใด ก็พอเฮ็ดไหว พอสู้ไหวอยู่จ้า ทุกคนค่ะ ในช่วงแรกๆ ก็ต้องได้ยกไปหลังบ้าน ยกไปเทหลังบ้านเนาะค่ะ เพราะว่ามันเปิดกระจกออกไปเทหน้าบ้านบ่ได้ เปิดกระจกปุ๊บ น้ำก็ทะลักเข้ามาปั๊บเลยค่ะ ต้องใช้ผ้ารองผ้าหนุนไว้ตลอดเลยค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ เบิ่งเอาเด้อสภาพจ้าทุกคน หลายรอบต่อหลายรอบก็เบิดแฮงย่างคือกันละจ้า นั่งเมื่อยแอแลจ้าทุกคนค่ะ เบิดสภาพคือกันละยายนิดก็ได้ ไปเบิ่งหน้าบ้านต่อจ้า พุ้นนะ บ่ใช่ธรรมดานะคะ